มาเรียนคณิตศาสตร์กับครูขวัญล่ากันค่ะ เย้
สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องสัจจนิรันดร์นะคะ เราก็จะมาเรียนเรื่องสัจจนิรันดร์นะคะ แต่ก่อนที่จะเรียนเรื่องสัจจนิรันดร์เรามาดูการสร้างตารางของตัวอย่างที่1ก่อนนะคะ เขาให้หาตารางค่าความจริงของประพจน์ P แล้ว Q และ P แล้ว Q นะคะครูจะสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์นี้โอ้ใหญ่จังไม่ ครูจะสร้างตารางค่าความจริงของประพจน์นี้นะคะครูจะเขียนทีเดียวเลยนะครูจะไม่ใส่ช่องใครช่องมันนะ เพราะครูไม่ชอบหันกลับไปกลับมา มันก็มี2ประพจน์ใช่ไหมคะก็จะได้จริงจริงเท็จเท็จใช่ไหมคะ Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จ ต่อไป P ก็จะเป็นจริงจริงเท็จเท็จ Q ก็จะเป็นจริงเท็จจริงเท็จใช่ไหมคะในนี้เราก็จะทำในวงเล็บก่อนแล้วในวงเล็บก็จะมีวงเล็บย่อยอีกใช่ไหมคะในวงเล็บใหญ่ก็จะมีวงเล็บย่อยอีกครูทำในวงเล็บย่อยก่อนแล้วค่อยมาเชื่อมด้วยตัวสุดท้ายนี้นะคะทีนี้เราจะทำที่ตัวเชื่อมที่ถ้าแล้วนะคะตัวเชื่อมถ้าแล้ว มันก็จะได้อะไรคะหน้าจริงหลังเท็จตรงนี้ก็จะเป็นเท็จใช่ไหมนอกนั้นเป็นจริงหมดเลยต่อไปครูก็จะเอาตรงนี้มาเชื่อมด้วย P นะคะตรงคำว่าและมันก็จะได้อะไรคะ เชื่อมด้วยคำว่าและหน้าจริงหลังจริงเป็นจริง อันนี้นอกนั้นก็เป็นเท็จหมดเลยใช่ไหมคะต่อไปครูก็จะเอา ตรงและนี้มาเชื่อมด้วยตัว Q นะคะตรงคำว่าด้วยคำว่าตัวเชื่อมด้วยถ้าแล้วนะคะถ้าแล้วก็คือหน้าต้องจริงหลังต้องเท็จถึงจะเป็นเท็จใช่ไหมคะนอกนั้นก็จะเป็น จริงทั้งหมดเพราะฉะนั้นประพจน์นี้เราได้ค่าความจริงเป็น จริง ทุกกรณีนักเรียนคะประพจน์ที่ได้ค่าความจริงทุกกรณีนี้ เราเรียกประพจน์นี้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์นะคะ เพราะฉะนั้นประพจน์ ที่ มี ค่า ความ จริง เป็นจริง ทุก กรณีนะคะทุกกรณี เป็นจริงทุกกรณี วิธีการตรวจสอบประพจน์ ว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่มันจะมีอยู่2วิธีนะคะวิธีที่1ก็คือการสร้างตารางค่าความจริง นักเรียนก็แบบเมื่อกี้เลยใช่ไหมคะก็สร้างตารางค่าความจริงของ P แล้ว Q ทำไมคุณเขียนขี้เหร่จัง P แล้ว Q วงเล็บปิดก็ต่อเมื่อ นิเสธ Q แล้วนิเสธ P ใช่ไหมคะ อ้าว วงเล็บเกินมาค่ะ ไม่ต้องใส่วงเล็บ โจทย์มันใส่วงเล็บเกินมา อ้าว ครูก็จะทำวงเล็บหน้าก่อนใช่ไหมคะ แล้วก็ทำวงเล็บหลัง เสร็จแล้วก็เอาตัวเชื่อมตัววงเล็บหน้านี้มาเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อ วงหน้ากับหลังนี้มาเชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อเนาะ ครูก็จะได้ตรงนี้เป็นจริง จริง เท็จ เท็จ จริง เท็จ ใครสงสัยว่าครูทำมาได้ยังไงว่าไอ้จริงจริงเท็จเท็จนี่ก็ไปดูในคลิปของการสร้างตารางค่าความจริงนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอะไรคะ เท็จ เท็จ จริง จริง ด้วยตัวเชื่อมนี้ก่อนนะ ด้วยตัวเชื่อมนี้ก่อน ครูก็จะได้อะไรคะ เชื่อมด้วยถ้าแล้วก็เป็นเท็จ มีกรณีเดียว คือหน้าจริงหลังเท็จใช่ไหมคะ นี่คือตัวหน้านะคะ นี่คือตัวหลังนะ อันนี้ก็จะได้เป็นจริง ต่อไปเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วนะคะ เชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วก็คือหน้าจริงหลังเท็จเป็นเท็จ นอกนั้นเป็นจริง แล้วครูก็จะเอาตรงสีเหลืองตรงนี้ตรงสีแดงเนี่ยมาเชื่อมด้วยคำว่า มาเชื่อมด้วยคำว่า ก็ต่อเมื่อนะคะ ก็ต่อเมื่อก็คือถ้าค่าความจริงเหมือนกัน แสดงว่าประพจน์นั้นมีค่าความจริงเป็นจริง ถูกไหมคะ หน้าจริง หลังก็จริง เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อจะเป็นจริง อันนี้ก็เป็นจริง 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 อ้าว จะเห็นว่าประพจน์นี้เป็นจริงทุกกรณี แสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ โอเคไหมคะ ต่อไปข้อที่ 2 ตัวนี้นะคะ วงเล็บ P แล้ว Q และนิเสธ P แล้วนิเสธ Q ต่อไป P เป็นจริง 2 กรณีเหมือนไอ้สองประพจน์เหมือนกัน ก็แสดงว่ามี 4 กรณีก็คือจริง 2 เท็จ 2 อันนี้ก็จริงเท็จ จริงเท็จสลับกัน อันนี้ก็อะไรคะ P ก็จะเป็นเท็จ เท็จ จริง จริง Q ก็จะเป็นเท็จ จริง เท็จ จริง อ้าว ถ้าแล้วเชื่อมด้วยถ้าแล้วตรงนี้ก่อนนะคะ มันก็จะได้อะไรคะ ตรงนี้จะเป็นเท็จใช่ไหม ตรงนี้จะเป็นจริง ตรงนี้จะเป็นจริง เป็นจริง ต่อไปเชื่อมตัวเชื่อมที่ 2 ก็คือเชื่อมด้วยคำว่าและใช่ไหมคะ ตัวเชื่อมนี้กับตัวเชื่อมนี้นะคะ เชื่อมกันด้วยคำว่าและคำว่าและก็คือจะมีหน้าจริงหลังจริงที่เป็นจริงใช่ไหมคะดังนั้นเป็นเท็จใช่ไหม ต่อไปเชื่อมด้วยตัวเชื่อมถ้าแล้ว สีเหลืองนี้กับสีเหลืองนี้เชื่อมกันด้วยคำว่าถ้าแล้วก็คือหน้าจริงหลังเท็จมันจะเป็นเท็จใช่ไหม มันจะเป็นเท็จตัวอื่นจะเป็นจริงทั้งหมด จะเห็นว่าประพจน์นี้มีหนึ่งกรณีที่มีค่าความจริงเป็นเท็จใช่ไหมคะแสดงว่าประพจน์นี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์โอเคไหมคะประพจน์นี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ถ้าเราอยากรู้ว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เราก็คือสร้างตารางใช่ไหมคะนี่คือวิธีที่1ต่อไปวิธีที่2ก็คือวิธีการจับเท็จหรือการหาข้อขัดแย้งนั่นเองหรือการหาข้อขัดแย้งนั่นเองนะคะกำหนดให้ P และ Q เป็นประพจน์ตรวจสอบว่าเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่แบบขั้นตอนการทำก็คือเห็นไหมคะวงเล็บนี้มีวงเล็บหน้าและก็วงเล็บหลังเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วใช่ไหมคะเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วแสดงว่าเราสมมุติให้มันเป็นเท็จใช่ไหมการจับเท็จเขาบอกว่าจับเท็จก็คือต้องสมมุติให้มันเป็นเท็จตัวเชื่อมถัดไปก็คือเชื่อมตรงถ้าแล้วใช่ไหมคะมันต้องเป็นอย่างนี้ใช่ไหมถ้าเรียนสร้างตารางมันต้องเป็นจริงจริงเท็จเท็จใช่ไหมคะอันนี้ก็เป็นจริงเท็จจริงเท็จแล้วมันก็จะเชื่อมกันตรงนี้ก็จะเป็นจริงเท็จเท็จเท็จใช่ไหมคะฝั่งนี้มันก็จะเชื่อมกันออกมาแล้วก็จะได้ตัวตรงนี้แล้วก็จะเอาตัวตรงนี้กับตัวตรงนี้มาเชื่อมกันด้วยคำว่าถ้าแล้วใช่ไหมคะเพราะฉะนั้นครูก็เลยลากเส้นให้มันมาตรงอยู่ตรงคำว่าและกับคำว่าหรือโอเคไหมคะคำว่าและเป็นจริงเชื่อมด้วยคำว่าถ้าแล้วก็คือจริงแล้วเท็จมันจะต้องได้เท็จใช่ไหมเราสมมุติให้มันเป็นเท็จตัวนี้นะคะเราสมมุติให้ตัวนี้เป็นเท็จนะเพราะฉะนั้นตัวหน้ามันต้องเป็นจริงตัวหลังมันต้องเป็นเท็จทีนี้ตัวเชื่อมด้วยคำว่าเดี๋ยวนะทีนี้ตัวเชื่อมด้วยคำว่าและมันจะเป็นจริงมีกรณีเดียวก็คือหน้าจริงหลังจริงใช่ไหมคะเป็นจริงแล้วก็ตัวเชื่อมด้วยคำว่า หรือก็คือหน้าเท็จหลังเท็จใช่ไหมคะ ถึงจะเป็นเท็จโอเคไหม เชื่อมด้วยก็ต่อเมื่อก็จะเป็นค่าความจริงเหมือนกัน จะเป็นจริงค่าความจริงเหมือนกันเห็นไหมคะ หน้าจริงหลังเท็จก็จะเป็นจริง หน้าเท็จหลังจริงก็จะเป็นจริงอ้าวทีนี้เรามาเล่นที่และกับเราดีกว่า เมื่อกี้และคือ หน้าจริงหลังจริง เชื่อมด้วยคำว่า หรือก็คืออะไรคะ หน้าเท็จหลังเท็จเห็นไหมคะ เห็นอะไรหรือยัง ตัว Q อันนี้เป็นเท็จกับจริงใช่ไหมคะ ขัดแย้งแล้ว ตัวเดียวกันทำไมมีค่าความจริงไม่เหมือนกัน และยังมีข้อขัดแย้งอีกทั้ง2จุดเนี่ยใช่ไหมคะ อันนี้ก็ขัดแย้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นก็เป็นสัจจนิรันดร์โอเคไหมก็เป็นสัจจนิรันดร์ต่อไปตัวอย่างที่4ตัวอย่างที่4อันนี้วงเล็บ อันนี้วงเล็บ อันนี้วงเล็บ แสดงว่าสุดท้ายคือตรงนี้เนาะ อันนี้ก็จะได้เป็นเท็จ หน้าก็จะเป็นจริง หลังก็จะเป็นเท็จตัวนี้หน้าเป็นจริงมีตั้ง3กรณี เราไม่เล่น เรามาเล่นตัวหลังค่ะ ก็คือข้างหน้าจริงกับหลังเท็จ หลังจะต้องเป็นตรงนิเสธนะคะนิเสธ P เป็นเท็จ แสดงว่า P ก็ต้องเป็นจริง ได้เมื่อเราได้ P เป็นจริงใช่ไหมคะ เราได้ตอนนี้เราได้ P เป็นจริง ได้ Q เป็นจริง เราเอามาแทนฝั่งนี้เลยค่ะ P เป็นจริง แล้วก็ Q เป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ตรงนี้จะต้องเป็นนิเสธถูกไหม นิเสธของมันเป็นเท็จ เพราะฉะนั้นเราก็จะได้อะไรคะ เท็จแล้วเท็จก็จะเป็นเท็จแล้วเท็จก็จะเป็นจริงใช่ไหมคะ ไม่มีตรงไหนที่ขัดแย้งเลย ตรงนี้กับตรงนี้ก็ไม่ขัดแย้ง เห็นไหมคะ ยอมเราไปหมดทุกสิ่งอย่าง ยอมเป็นเท็จ ยอมเป็นเท็จอย่างโดยดี เพราะฉะนั้นประพจน์นี้ไม่เป็นสัจจนิรันดร์โอเคไหม ต่อไปมาดูแบบฝึกหัดค่ะ แบบฝึกหัดให้ตรวจสอบกำหนดให้ PQR เป็นประพจน์ให้ตรวจสอบว่าประพจน์ที่กำหนดให้เป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่เหมือนเดิมค่ะ วงเล็บไหนคะอย่าลืมวงเล็บนะคะ แสดงว่าเชื่อมสุดท้ายคือตรงท่าแล้วก็ให้ตรงนี้แหละค่ะเป็นเท็จ ถัดเข้ามาในวงเล็บสุดท้ายของในวงเล็บคือตรงนี้ใช่ไหมคะ ต้องทำตรงนี้เสร็จแล้วค่อยมาทำตรงนี้ แสดงว่าขั้นสุดท้ายก็คืออยู่ตรงนี้ หน้าจริงหลังเท็จใช่ไหม ต่อไปอันนี้ก็อะไรคะ หน้าจริงหลังก็เท็จใช่ไหมคะ ได้ P เป็นเท็จเหมือนกัน เอ้ย ไม่ใช่สิ ตรงนี้เป็นจริงใช่ไหมคะ แต่เราได้ P เป็นเท็จใช่ไหม เรายืมมาค่ะ เดี๋ยวเรายืมเข้ามา ขอยืมหน่อยนะ ยืมมา ยืมมา P เป็นเท็จใช่ไหมคะ P เป็นเท็จแสดงว่ามันก็บังคับให้ส่วนนี้เป็นเท็จใช่ไหม อันนี้ถึงจะเป็นจริง ถูกไหมคะ อันนี้ถึงจะเป็นจริง เพราะฉะนั้นเราก็ได้ตรงนี้เป็น P เป็นจริง Q เป็นเท็จใช่ไหมคะ ตรงนี้ถึงจะได้เท็จใช่ไหม อ้าว มีอะไรขัดกันไหม ขัดแล้วค่ะ เห็นแล้วค่ะ P ตรงนี้เป็นจริงใช่ไหมคะ แต่ P ตรงนี้เป็นเท็จใช่ไหม เกิดข้อขัดแย้งเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นก็เป็นสัจจนิรันดร์ เป็นสัจจนิรันดร์หรือภาษาอังกฤษบอกว่า tautology นะคะ โอเคไหม ต่อไปข้อที่2อ้าว ทำใหญ่ๆเลย สุดท้ายอันนี้มันจะต้องเป็นถ้าแล้วใช่ไหมคะ แล้วในวงเล็บนี้ไม่ใช่ตรงสุดท้ายใช่ไหม สุดท้ายต้องออกอยู่นอกวงเล็บคือตรงนิเสธ เพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเป็นเท็จ แล้วเราก็ลากมาหาตรงนิเสธค่ะ ตรงนี้ก็ต้องเป็นตรงนิเสธค่ะ ถูกไหม เราได้ค่า ถ้าเราปกติถ้าเราได้ค่าความจริงของ Q เป็นจริง เราก็ต้องมาว่านิเสธมันเป็นอะไรใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้น Q ก็จะต้องเป็นจริง อ้าว ต่อไปนิเสธตรงนี้เป็นจริงใช่ไหมคะ แสดงว่าผลค่าความจริงของตรงถ้าแล้วก็ต้องเป็นเท็จ ตรงนี้เป็นเท็จแสดงว่าตรงนี้ต้องเป็นจริง อันนี้ต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะ ได้แล้วค่ะ ขัดแย้งแล้ว ตรงนี้เป็นเท็จ แต่ Q ของเราเป็นจริง เกิดข้อขัดแย้งค่ะ ก็จะเป็นสัจจนิรันดร์ โอเค ต่อไปข้อที่3ไหนข้อ3คืออยู่ไหน ขยายใหญ่เกิน ข้อที่3ข้อที่3อันนี้ก็วงเล็บใช่ไหมคะ อันนี้ก็วงเล็บ แสดงว่าอันสุดท้ายก็คือตรงนี้ใช่ไหมคะ แล้วต่อจากตรงนี้ ต่อจากตรงนี้ก็จะเป็นตรงนิเสธ มานิเสธก็มาตรงถ้าแล้วใช่ไหมคะ ตรงนี้ก็จะตรงก็ต่อเมื่อ อ้าว โยงให้ได้นะคะ ตรงนี้เป็นเท็จ ตรงนิเสธก็จะเป็นจริง ตรงนี้ก็จะเป็นเท็จใช่ไหมคะ นิเสธของ นิเสธของมันเป็นจริง แสดงว่ามันต้องเป็นเท็จใช่ไหมคะ ตรงถ้าแล้ว ได้เลยค่ะ หน้าจริงก็หลังเท็จใช่ไหมคะ เมื่อได้หน้าจริงหลังเท็จได้ P ได้ Q แล้วค่ะ เราได้ P ได้ Q แล้ว เราก็ขอยืม P กับ Q ไปใช้หน่อย P เป็นจริงใช่ไหมคะ นิเสธมันก็จะเป็นเท็จ Q เป็นเท็จ เชื่อมด้วยคำว่าก็ต่อเมื่อก็จะเป็นจริง เห็นไหมคะ ตรงนี้จะเกิดข้อขัดแย้ง เกิดข้อขัดแย้งแสดงว่ามันก็เป็นสัจจนิรันดร์ ต่อไปข้อที่ 4 ข้อที่ 4 เห็นไหมคะ ในวงเล็บนี้ยังมีนิเสธอีก ในวงเล็บข้างหลังนี้ยังมีนิเสธอีก ตัวสุดท้ายคืออันนี้แล้ว ใช่ไหมคะ เราก็ต้องมาตรงนี้ แล้วก็มาตรงนิเสธ แล้วค่อยเข้ามานี่ แล้วก็มานี่ โอเคนะคะ ตรงนี้เป็นเท็จ หน้าก็จะเป็นจริง อันนี้ก็จะเป็นเท็จ เมื่อตรงนี้เป็นเท็จใช่ไหมคะ เมื่อตรงนี้เป็นเท็จก็ส่งผลให้ข้างในเป็น เอ้ย พูดผิด เมื่อตรงนี้เป็นจริงใช่ไหมคะ ก็ส่งผลให้ข้างในตรงนี้เป็นเท็จ เมื่อตรงนี้เป็นเท็จก็จะส่งผลให้ข้างในนี้เป็นจริง ข้อนี้เชื่อมด้วยคำว่าและเป็นเท็จมีตั้ง 3 กรณีใช่ไหมคะ ก็ต่อเมื่อเป็นเท็จก็มี 2 กรณี ก็คืออะไรคะ จริงๆ แล้วก็เท็จๆ ใช่ไหม เรามาลองดู เรามาลองสมมุติว่าถ้า P เป็นเท็จ Q เป็นเท็จ เมื่อไม่มีตัวเลือกเราก็ต้องทำอย่างนี้แหละค่ะ มันก็จะได้เท็จใช่ไหมคะ แล้วอีกกรณีหนึ่งก็คือหน้าเท็จหลังจริงก็จะได้เท็จถูกไหม หน้าเท็จหลังจริงก็จะได้เท็จใช่ไหม ทีนี้เราจะใช้ตัวไหน ถ้าเราใช้ตัวนี้ ถ้าเราใช้ตัวนี้นะคะ เราเอามาใส่ตรงนี้ หน้าเท็จหลังเท็จ มันก็จะเป็นจริง ก็จะทำให้ข้อมูลนี้ไม่ขัดแย้ง ถูกไหมคะ เราต้องหาตัวขัดแย้งให้ได้ เรามาดูนะ อันนี้เป็นเท็จ ตัวนี้เป็นเท็จเนาะ ตัวนี้เป็นจริง ถ้าเรามาแทนตรงนี้หน้าเท็จหลังจริง เท็จแล้วจริงก็จะเป็นเท็จ เห็นไหมคะ มันต้องมีหนึ่งกรณีที่เกิดการขัดแย้ง เห็นไหม เพราะฉะนั้นประพจน์นี้ก็ไม่เป็นสัจจนิรันดร์ เพราะฉะนั้นตัวที่ครูจะใช้มาแทน ครูจะใช้ตัวนี้นะคะ ครูจะใช้ตัวนี้ ใช้ตัวนี้นะ ใช้ตัวนี้นะ มันก็จะได้อะไรคะ P ก็จะเป็นเท็จ Q ก็จะเป็นจริงก็เอาสีแดงแล้วกัน P เป็นเท็จ Q ก็จะเป็นจริง เท็จก็ต่อเมื่อจริงก็จะเป็นเท็จ ตำแหน่งนี้ก็คือเกิดการขัดแย้งใช่ไหมคะ เกิดการขัดแย้ง เมื่อเกิดการขัดแย้งก็แสดงว่ามันเป็นสัจจนิรันดร์ สัจจนิรันดร์มันเขียนยังไง ยิ่งเขียนยิ่งเอ๋อเนาะเรา ต่อไปข้อ 5 ข้อสุดท้าย วงเล็บใช่ไหมคะ นี้วงเล็บใช่ไหม แสดงว่าขั้นสุดท้ายคือตรงนี้เนาะ ขั้นสุดท้ายคือตรงนี้ ทีนี้มาดูในนี้ มาดูในวงเล็บ เราต้องทำตัวนี้ก่อนใช่ไหมคะ ถ้าเราสร้างตารางถูกไหม แล้วสุดท้ายขั้นสุดท้ายของเราคือตรงและใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นเราต้องโยงมาตรงและค่ะ อันนี้ก็เป็นเท็จใช่ไหม อ้าว ได้เป็นจริง ก็ข้างหน้าของตัวนี้ก็คือตรงถ้าแล้ว ข้างหน้าของตัวข้างหลังก็คือตรงถ้าแล้ว ก็หน้าจริงหลังจริงถึงจะเป็นจริงถูกไหมคะ ทำอะไรไม่ได้ค่ะ เพราะมันมีคำว่าถ้าแล้วเป็นจริงตั้ง3กรณี เรามาหาจับเท็จดีกว่าค่ะ เราเท็จ หน้าจริงหลังเท็จค่ะ แล้วเราก็จะเอาตัวไหนมาลองมายืมตัวไหนมาก่อนก็ได้ ยืมตัว P เป็นจริงก็มาเติมตรงนี้ ถ้า P เป็นจริงใช่ไหมคะ P เป็นจริง Q จะเป็นอะไรนะถึงจะให้ตัวนี้เป็นจริงก็ได้ หรือเราจะเอา R มาก็ได้ ยืม R มานะคะอ้าวครั้งนี้ครูจะยืม R ยืม R R เป็นเท็จใช่ไหมคะ ขอยืม R มาหน่อยนะ R เป็นเท็จ ขอยืม R มาตัวนี้นะคะเนาะขอยืม R มาต่อไปเมื่อ R เป็นเท็จใช่ไหมคะ ข้างหน้านี้ก็ต้องเป็นอะไรคะ ถึงจะส่งผลให้ตัวนี้เป็นจริง ข้างหน้านี้ต้องเป็นเท็จถูกไหม ข้างหน้านี้ต้องเป็นเท็จ เท็จแล้วเท็จเป็นจริง แต่ถ้าจริงแล้วเท็จมันจะไม่เป็นจริง จริงแล้วเท็จมันจะเป็นเท็จ อ้าว ได้อันนี้มาแล้วค่ะเดี๋ยวนะขอนี้ได้ Q มา แล้วก็ได้จริงได้ P ด้วย เพราะฉะนั้นเราก็จะสามารถหา P หา Q ตัวนี้ได้ใช่ไหมคะก็กำหนดให้มันเลยค่ะ ขอยืมมาไหนๆก็มีแล้ว P ก็จะเป็นจริง Q ก็จะเป็นเท็จใช่ไหมคะ จริงแล้วเท็จก็จะเป็นเท็จ มันก็จะเกิดข้อขัดแย้งตรงนี้ เห็นไหมคะ เกิดข้อขัดแย้ง เพราะฉะนั้นก็เป็น สัจจนิรันดร์ โอเคไหมคะ ตัวอย่างทั้งหมดที่ยกขึ้นมาเป็นตัวอย่างที่ เป็นวิธีการหา การตรวจสอบว่าประพจน์ที่ให้มาเป็นสัจจนิรันดร์หรือไม่นะคะ ก็มีอยู่ 2 วิธีก็คือวิธีที่ 1 ก็คือการสร้างตาราง ถ้าใครขี้เกียจสร้างตารางก็ใช้วิธีที่ 2 ก็คือการจับเท็จ ก็สมมุติให้ ตัวเชื่อมสุดท้ายของเราเป็นเท็จ ถ้าเมื่อไหร่ที่มันยอมเป็นเท็จกับเราก็คือ มันจะไม่มีข้อขัดแย้งใดๆเกิดขึ้นเลย จะไม่มีตรงไหนมันจะคล้อยตามกันไปหมด แสดงว่ามันยอมเป็นเท็จ แต่ถ้าเรากำหนดให้มันเป็นเท็จแล้วทำไปทำมามันมีค่านั้นเป็นเท็จค่านั้นเกิดการขัดแย้งกันบ้าง มันก็แสดงว่าประพจน์นั้นมันไม่ยอมเป็นเท็จตามที่เราให้มันเป็นจริง นะคะ มันจะเป็นจริง โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้เรื่อง สัจจนิรันดร์ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้นะคะ เจอกันคลิปหน้าในเรื่องการอ้างเหตุผลค่ะ สวัสดีค่ะนักเรียน
ขอบคุณครับ บ๊ายบาย เย้